ใส่แล้ว เท่ระเบิดแบบนี้ <laughs> โอ้แล้วใจเยอะมาก โอ้ โอ้ไม่ เฮ้ยไบซันยังไงฝูงไบซันเจอกันแล้ว บุ๋มแค่วิ่งไปผิดทางแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ ก็สำหรับในวันนี้เราก็กลับมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดสร้างสวนสัตว์กันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งนี่ก็จะเป็นตอนที่สามกันแล้ว บุ๋มก็ห่างหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เปิดเทอมก็เลยอาจจะยุ่งๆนิดนึง แต่ก็วันนี้กลับมาลงคลิปกันต่อแล้วมา เดี๋ยวเรามาทำภารกิจการสร้างกรงสัตว์กันต่อดีกว่านะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยบุ๋มตั้งใจจะทำสองกรงด้วยกันเลยนะ เออ แต่ก่อนจะทำสองกรงเนี่ยบุ๋มก็ต้องหาวัตถุดิบในการทำกรงก่อน ซึ่งรอบที่แล้วนะคะ บุ๋มก็ไม่รู้ว่าจะทำกรงสูงเท่าไหร่เนาะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นการต่อเติมกรงเรื่อยๆนะคะ กว่าจะได้แบบนี้นั้น พวกกวางพวกนี้นี่คือกระโดดเก่งมากๆนะคะ บุ๋มก็ต่อเติมไปนานมากพอสมควรเหมือนกัน <laughs> ดังนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็จะหาตัวอะไรที่มันไม่โดดมากแล้วกันเนาะ เราจะได้ง่ายๆนะคะ <laughs> โดยอย่างแรกที่บุ๋มอยากจะได้เนี่ยคือบุ๋มอยากจะได้หินนะคะ ทุกคน แต่ว่า ไหนๆเราก็จะเอ่อไปขุดหินแล้วก็เลยอาจจะไปลงเหมืองด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาพวกเอ่อเด็กพวกอะไรมาทำเป็นวัตถุดิบ ไม่ใช่วัตถุดิบสิ <laughs> เอามาทำเป็นอุปกรณ์ แล้วก็เอามาทำเป็นรั้วด้วยนั่นเอง ขอเก็บของสักนิดสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ของมันเต็มตัวซะเหลือเกิน และเหมือนจะต้องทำกล่องเพิ่มมา นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของแบบสมบูรณ์แบบเวอร์ เก็บไปเฉพาะที่เราจะได้ใช้ บางอย่างบุ๋มก็ได้มาจากการที่แบบไปตะลุยหมู่บ้านไปอะไรพวกนี้นะคะทุกคน เอ่อ อันนี้ไม่เอาอาหาร ใช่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  ตอนนี้อาหารของเราค่อนข้างที่จะสำคัญ อู้ตั้งสามสิบกว่า น่าจะไหวนะ อันนี้ที่ขูด อันนี้ อันนี้ไปด้วยเผื่อได้ใช้ อาหาร น้ำ โอเค ท็อต ไป พร้อม เราไปลงเหมืองกันก่อนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นกัน <laughs> เพราะเราต้องมีทรัพยากรที่เพียงพอก่อนนะคะทุกคน นี่ที่บูมบอกว่าเราจะลงไปตะลุยกันในวันนี้ เหตุผลที่ไม่ไปรอบที่แล้วก็เพราะว่าขึ้นไม่ได้นะคะ <laughs> มันไม่มีน้ำทุกคน ตอนนี้ก็เลยจะลงมาจัดเต็มกันเลยทีเดียวหาทางลงดีสักที่หนึ่ง ไหลลงไปตามน้ำ อือฮึ อุ้ยตรงนั้นมองไปเจอเพชรเลยนะคะ เหมืองนี้มันไม่ใช่ย่อย โอ้ เหล็กเยอะมากแล้วมันลึกมาก คือแบบลงจอดลึกมาขนาดนี้เลย ปึ๊บ โอ้ โอ้ เพชร very good ขอเก็บนะคะ ขอเก็บนะคะ โอ้ รวยเวอร์ทุกคน แล้วก็จะเก็บหลักๆก็คือถ่านหินแล้วก็เพชรนะคะ ในตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งบุ๋มไม่แน่ใจว่า copper เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ ถ้าเราทำเป็นรั้วทองแดงได้ก็ดีสิ อืม ทำเป็นรั้วใหญ่ๆได้อยู่แต่เป็นบาร์ไม่ได้แฮะ ซึ่งก็ยังไม่จำเป็นสำหรับเรา เพราะว่าเราจะขอวิ่งไปดูในถ้ำแห่งนี้ว่ามีอะไร โอ้ โหแล้วลึกมาก ลึกมาก ถ้าไม่มีของที่เราอยากได้เรายังไม่ลงไปหรอกนะตอนนี้ เอามา เอาเหล็กมา มา จริงๆบุ๋มอยากใช้เหล็กอะทำเป็นบาร์ทุกคนเป็นแบบว่าที่ล้อมอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะโอเค แต่ว่า <laughs> เออพี่แล้วเหตุผลที่ไม่ได้ใช้เหล็กก็เพราะว่าบุ๋มไม่มีเหล็กเยอะขนาดนั้นนะคะเอออืมแล้วเหล็กมันอยู่ขอบๆเยอะมาก แล้วบุ๋มมาอยู่ถูกขอบไหมเนี่ยฮัลโหล <laughs> เออโอเค ขุดยากขุดง่ายก็ต้องขุดไปก่อนค่ะณจุดๆนี้ ต้องไปตรงไหน <laughs> ไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเนาะ ดู อู้ มีสักอย่างนะคะ บุ๋มไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แต่คือมันน่าจะมากับ mod dungeon แน่ๆเลย โอปอแร่โอปอเก็บไม่ได้ มันต้องใช้ของที่แข็งกว่านี้ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย เดี๋ยวเขาดูว่าโอปอทำอะไรได้ ถ้าทำพวกแบบของโหดๆได้อ้ายเฮ้ยเพิ่งมา ตาย เฮ้ยปึ๊บโอ้ยอุ้ยละเยอะมากฮัลโหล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  งงมาจากไหนกัน โอปอทำเป็นบล็อกได้นะคะ แต่เหมือนจะทำอุปกรณ์ไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราในตอนนี้ เราจะไปหาจุดๆนี้นี่ไง ขอของดีๆ โอเคถ่านหินก็ก็ได้อยู่ ก็อันนี้เอาไปเผาที่บ้านจังหน่อย <laughs> โดหมดอะจังหวะนี้เอาไปวางไว้บ้าน Smithing Table ก็สำคัญ โอเค ก็ขุด <laughs> ตอนนี้ขุดอย่างเดียว monster ใดๆก็อย่าเพิ่งโผล่มาเลย ขอขุดก่อน แล้วผมได้ยินเสียง monster จากไหนก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ยอะไรอะโอ้ย อะไรอะ What is this เมื่อกี้มีตัวอะไรสักอย่างด้วย แล้วเหล็กข้างล่างแบบเป็นสายยาวเวอร์อ้ายอืมตายจริงด้วยเออไป ฮึบ ฮึบปักท็อตไป โอเค มันเป็นแบบสายเยแร่เหล็กอะค่ะทุกคน เยอะเวอร์ แล้วเยอะจริงๆนะเนี่ย เออ <gasps> อยา บอกว่าอยา อยาเอ้ย บุ๋มลืมทำที่ป้องกันมา ลืมทำโล่มา มองเห็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันตาดีเกินนะบางทีเนาะ เรายังไม่ได้หันไปเจอเลย มองเห็นแล้วแหละ จึ๊บ จึ๊บสีน้ำไปก่อนนะแป๊บนึงนะ <laughs> ค่อยมาเล่นกันนะ ขอเก็บของก่อน จริงๆ ถ้าเราทำฟาร์มเหล็กมันก็อาจจะสะดวกสบายมากกว่านี้นะคะทุกคนใช่ บุ๋มคิดว่าถ้าบุ๋มอยากใช้เหล็กเป็นองค์ประกอบหลักในการทำกรงเนี่ย มันก็ควรจะมีถูกต้องไหมโอ้ยอู้มีทางไป โอเค โอ้มีไหโอ้ยนี่ตกแต่งได้ นี่ตกแต่งได้ นี่ดูมีโพรง แต่ดูไม่น่ามีอะไร <laughs> ทำเป็นโพรงหลอกเราหรือเปล่า โอเค ได้มาปริมาณที่ค่อนข้างที่จะพอใจเวอร์ และตอนนี้บุ๋มก็จะกลับขึ้นไปนะคะ ตอนนี้บุ๋มได้เหล็กมาประมาณ สี่สิบห้า แต่จริงๆนะอยากได้เยอะกว่านี้ แต่มันลงไปฝั่งนี้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำบุ๋มมันไม่ไหลมา ซึ่งทำไง โอ้ทำให้มันไหลสิ <laughs> ใช่ ทุกคนพูดถูก very good โอ้ โอเค แต่ monster เยอะจังเลยอ่ะ ฮัลโหล ทำอะไรกันเยอะแยะ มานี่ นี่ ตุ้ม ตุ้ม เออ ใช้ monster ให้เป็นประโยชน์ หมดหรือยัง มีแค่นี้เลย <laughs> โอ้ยไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย โอ้เดินมาแล้วในที่สุดความพยายามของนายก็ไม่สูญเปล่าเพราะว่าเราก็ตีนายตายอยู่ดี <laughs> โทษนะอ่าหมดละมั้ง หรือเราจะเดินไปต่อสักหน่อยไม่มีอะไรแล้วแล้วฝั่งนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าอืม มันมีอะไรเขียวๆมันมีอะไรแบบนี้ด้วยแหละทุกคน โอ้มันน่าจะเป็นถ้ำแบบว่า นิวเคลียร์ something แน่ๆเลยซึ่งตอนนี้บุ๋มอยู่ตรงนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันมีห้องไม่ไกลเรามากนะคะน่าจะเป็นห้อง สักอย่าง <laughs> น่าจะเป็นห้องที่เอาไว้แบบว่า เป็นกรง spawn หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างตอนนี้บุ๋มยังสามารถขุดได้เดินเดินเดินอันนี้จะไปใกล้ตรงนั้นมากกว่าเราจะหาทางเชื่อมอันดำๆนี่มันคืออะไรอะฟอสซิลเหรอ plant fossil เก็บเหล็กแบบเพลินๆเวอร์ <laughs> ภารกิจมหาเหล็กก็คือบุ๋มจัดเต็มมากใส่เหล็กเต็มๆเลย เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าแล้วห้องสี่เหลี่ยมของบุ๋มมันอยู่ไหน ข้างบนนี่คืออะไร ไม่รู้แต่เจอเหล็กเก็บมาก่อน กล่องซูม <laughs> เราเรียกว่าโถซูมโอเคคุณพี่ระเบิดเลย โอเค วิธีกำจัดง่ายๆใช้ตัวเขาเองในการกำจัดกันและกันทำไม creeper เยอะขนาดนี้ โอเค โอ้ very good ปึ๊บปึ๊บ อืมแป๊บนึงนะ <laughs> แป๊บนึงนะค่อยๆคุยกันนะทุกครับต้องเข้าเตาเผาต้องมาก็เผาแร่ไป โอ้บุ๋มจะได้สองชุดแล้วเหรอมีอะไรไม่รู้นะคะเป็น แก๊ปแบ็ก โอ้โหได้หมวก ใส่ได้ไหมเนี่ยเออถ้าจะใส่มันก็จะเป็น feel นี้มันอยู่ข้างในมองไม่เห็นต้องถอดหมวกนี่มันก็จะเป็นสีสลับเอ้ยก็น่ารักสามารถแต่มันต้องใส่หมวกสักหน่อยมันถึงจะโอเคนี่เผาเร็วมากที่ขุด แค่นั้นแหละ มีของบางอย่างที่อยากจะทิ้งมาก วิธีง่ายๆทิ้งลงไปในหลุม <laughs> ทิ้งลงไปในหลุมเลยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาปึ๊บโอเค เผาไป อืม อืมที่ขุดบุ๋มไม่น่าทำเลยมีเยอะมากโอ้ กางเกง very good อยากได้มานานอืม อืมเพชร คุ้มเวอร์ ของจุ่มตรงนี้คุ้มเวอร์อืมโอเคกลับก่อนดีกว่านะคะ <laughs> คือมันก็สนุกกับการไปผจญภัยแต่บุ๋มติดลมเกินไปแล้วเราต้องกลับไปทำสิ่งที่เราอยากจะทำกันสักทีเดี๋ยวแวะเก็บถ่านหินสักหน่อย กลับบ้านเรา จริงๆบุ๋มไปตากลาวาไปเผาพวกแร่ก็ได้เลยเนี่ย เพราะว่ามีบ่อลาวาอยู่ใกล้บ้านเราพอดีเลยเฮ้ย โอเคมา ได้เวลา เก็บของ อะไรที่เหมือนกันจงขึ้นไปซะ อะไรที่เหมือนกันจงขึ้นไปซะ ซึ่งบุ๋มมีเตาเผาแล้วหนึ่งเตาอ่าฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็ มีอีกหนึ่งเตานะคะโอ้นี่ออกก่อน ก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยจากนั้นของที่ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเขาเปิดด้วยหน่อยโอ้โอ้ เป็นไวกิ้งนะคะหมวกไวกิ้ง <gasps> ใส่แล้ว เท่ระเบิดแบบนี้ <laughs> โอ้เท่แบบนี้เลยอืม ขอเป็นหมวกที่ดูเป็นผู้หญิงมากกว่านี้ได้ไหมแต่ว่าเท่ใน อี พี นี้ก็ใส่หมวกนี้ไปแล้วกันนะคะไปค่ะเข้านอนได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเตรียมทำกรงกันเลยดีกว่าซึ่งตอนนี้นะคะบุ๋มก็เตรียมหินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะจำนวนเท่าที่ทุกคนเห็นนะแป๊บนึงนะ <laughs> บุ๋มเก็บไปทั่วเลยบุ๋มมีหินแล้วแต่บุ๋มยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่ารั้วแล้วก็เหล็กที่เพียงพอ ซึ่งขอเตรียมหินให้หมดก่อนนะคะว่ามีอันไหนบ้าง ส่วนไม้เนี่ยบุ๋มก็มีประมาณนี้อืม คาดว่าการตัดไม้เพิ่มน่าจะเป็นหนทางที่ดี หรือขอดูก่อนนะคะว่าถ้าหากเราทำเป็นสิ่งนี้ขึ้นมาล่ะ iron bar ที่บุ๋มใฝ่ฝันอืมน่าสนใจเพราะว่ากรงที่เราจะทำเนี่ยมันอาจจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อความสบายใจบุ๋มก็จะไปตัดไม้ไว้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะ ไม่พอทีหลังโอเคซึ่งบุ๋มก็แอบคิดในหัวมาแล้วนะคะนิดนึงว่าบุ๋มอยากจะทำเป็นกรงน้องวัวไบซันนะคะซึ่ง เหตุผลก็เพราะว่าน้องอยู่ใกล้ด้วยแล้วก็เราจะทำสองกรงด้วยแล้วก็เลยหาสัตว์ที่มันอยู่ใกล้ไปก่อนนะคะในวันนี้ <laughs> ใช่บางคนจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมทำตัววัวไบซันอ่าใช่เพราะว่าบุ๋มอยากหาตัวที่มันอยู่ใกล้ๆปะเราไปเอาฟางข้าวกันเลยดีกว่าฟางข้าวมีเยอะมากบางอันก็ไม่จำเป็นแป๊บนึงนะขอทำไอ้นี่เพิ่มหน่อยรู้สึกมีอีกเยอะนะทำเพิ่มอีกสักนิดนึง iron bar มันพอมันก็โอเคนะทุกคนหกสิบสี่อันก็น่าจะโอเคแล้วนะไว้ก่อนมา เราไป เริ่มทำกรงกันเลยดีกว่าซึ่งสไตล์แนวเดียวกันเลยค่ะบุ๋มก็จะทำเป็นกรงที่เอ่อตรงนี้จะดูกว้างหน่อย แต่ว่าขอดู location นิดนึง location ของเราตอนนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งกรงแรกได้ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยถ้ากรงต่อไปจะอยู่ด้านบนล่ะ มันก็สามารถถูกไหม ถ้าเป็นบริเวณนี้เลยก็ได้ นี่กรงที่สอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไป เริ่มล้อมก่อนเลยขั้นแรก กรงตามใจฉันแบบเว่อร์ๆ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีอีกกรงหนึ่งอ่าถูก <laughs> แต่กรงนี้จะดูแบบว่าอ้อมแบบไกลอลังการนิดนึง อ่าฮะ กรงก็อาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ เพราะบุ๋มทำตาม feel มันไม่มีแบบ plan ที่ตายตัว แต่วัวไบซันมันกระโดดไม่สูงหรอกทุกคน มันสามารถเลี้ยงตรงไหนก็ได้ หน้าตากรงก็คือไม่มีความสมมาตรเลย ใช่ นี่แหละความถูกต้อง <laughs> นี่แหละความถูกต้อง มา เราจะวางให้สักสองชั้นสักนิดนึง วัวไบซันมันชอบแบบกระจุกอยู่ตรงที่เดียวไง ก็เลยต้องวางแผนดีๆสักนิดนึงในการทำกรงนะคะ อืม พอไหมเนี่ย บุ๋มต้องไปทำไปขุดมาอีกหรือเปล่าเนี่ย กรงของอีกตัวหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ได้แหละ แล้วก็จะใช้ iron bar อีกสักชั้นหนึ่ง อ่า แต่คนดูจะจะมองเห็นไหมก็เดินมาดูตรงนี้เอาแล้วกันนะคะ ก็วางบาร์เลยค่ะ นี่ ป้องกันการ <laughs> มาขวิดทำให้ที่พื้นที่ตรงนี้เสียหายนะคะ ข้างหน้าจะดูแบบสูงๆนิดนึง เพราะว่าข้างๆมันไอ้นี่ไง มันพื้นไม่เท่ากันไงคะทุกคน อือฮึ โอเค มันจะเปลืองเยอะเกิน แล้วก็ขอบขอบก็สูงแค่หนึ่งพอ มันจะโดดถึงปะทุกคน อ้าย iron bar ไม่พอ ต้องกลับไปทำเพิ่ม <laughs> ไม่เป็นไร บุ๋มเชื่อว่าเราทำมาเยอะพอค่ะทุกคน เอามาอีกสักอีกหนึ่งชุดก็น่าจะพอแหละ คงไม่เปลืองไปมากกว่านั้น แล้วอีกกรงหนึ่งเราค่อยใช้เป็นไม้ในการทำแทนนั่นเอง คิดว่าได้มันก็ได้นะ <laughs> ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็บุ๋มมี quest ที่ทำสำเร็จแล้วยังไม่ได้มาดู แต่ก็ได้รางวัล เอิ่ม ได้เป็นทัฟมา ขอบคุณนะ บุ๋มอยากได้ไม้ spruce มากเลยทุกคน เอาไม้ spruce มาแล้วก็มาเริ่มทำทางก็น่าจะ work นะ แต่ตอนนี้บุ๋มยังหาไม้ spruce ยังบ่ได้เลย บุ๋มขอไปล่อน้องวัวไบซันมาก่อน เดี๋ยวเราเอานี้ไปล่อเลย ก่อนที่เราจะปิดกรงนะคะ ไม่งั้นคือจะเอาน้องเข้าไม่ได้ และประเด็นคืออยู่ตรงไหนนะ เราเพิ่งหาเจอไม่นานมานี้ ฮัลโหล ไบซัน คือน้องขยายพันธุ์ได้ค่ะ เอามาสักสองตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหา และประเด็นคือขวิดแรงมากด้วยนะ มีเขาเหมือนกัน เชื่อใจกันได้นะ เดินมาเร็วเดินมานี่ มานี่ มานี่ ถูก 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 นั่นแหละ นั่นแหละ เออ โอ๊ย เกือบขวิด เกือบโดนขวิด แต่น้องจะออกตอนนี้ก็ยังได้นะ น้องอาจจะเดินไปหาที่ออกทัน แต่ว่า เฮ้ย บุ๋มต้องไปปิดก่อน กว่าจะล่อมาได้แต่ละตัว ฮัลโหล ปับปับโอเค ว้า อีกตัวหนึ่งมาก็น่าจะไม่ยากนะอืมฮึมาลองมาให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาใกล้ๆให้ได้ก่อน ทำไมเจอตัวเดียวมันอยู่เป็นฝูงนะปกติฮัลโหล บุ๋มว่าต้องกลับไปนอนก่อนนะคะดู monster จะอยากโจมตีเราซะเหลือเกิน ปึ๊บมีไบซันหนึ่งตัวท้วนตรงนี้แล้วเพื่อนไบซันอยู่ไหน <laughs> ต้องไปตามหากันแต่ก่อนอื่นเลยบุ๋มเจอ quest ที่บุ๋มทำสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ได้เป็น iron มาโอเค สามมันเลยเนี่ยการเจอไบซันของเราเนี่ยไอ้น้องเมือกเมือกเนี่ย สามารถทำอะไรได้หรือไม่ โอ้ยตีได้อุ้ย ปึ๊บโอ้แล้วใจเยอะมากโอ้ โอ้ my god ตีแรงเวอร์ ต้องใช้ธนูยิงอะถึงจะดูแบบ ลดเยอะๆหน่อย หมุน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  อย่าปล่อยให้น้องหันหน้ามา <laughs> อยากรู้มันจะได้อะไร ขอลองหน่อย น้อง ปึ๊บ ชีวิตชีวิตชีวิต โอ้ยอีกนิดเดียว เออ ได้อะไรมา ได้เป็น ทาฟอสซิล อืมแล้วไบซันอยู่ไหน <laughs> ยังคงต้องตามหาไอ้น้องไบซันต่อเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวมันบ่ได้มันต้องมีสองตัว อยู่ตัวเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจเกินไปนะ ออกมาเร็ว
A few moments later.
เฮ้ยไบซันนี่ไงฝูงไบซันเจอกันแล้ว บุ๋มแค่วิ่งไปผิดทางแค่นั้นเองไบซันตัวใดจะไปอยู่กับเราถ้าบุ๋มมีเชือกมันจะง่ายกว่านี้ปะขอแค่ตัวเดียว อุ้ย อู้เกือบตายโอ้ my god <laughs> ตายจริงนะคะก่อนจะข้ามขอร้องละ จะถึงแล้วลูกจะถึงแล้วอุ้ย ตกใจ โอ้ย มาอะไรตอนนี้โล โอ้เจ็บโอ้แล้วมากันสองตัวยังไม่ได้ตั้งสติเลยโอ้เกิดขึ้นเร็วมากบุ๋มไม่ได้เลี้ยงอะไรป้องกันตัวเลยอะไม่ได้มีหมาไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน แป๊บนึงนะขอเลือดฮิวก่อนขอเลือดฮิวก่อน เรามาเจอกัน เอ้ยเอ้ย เออ เอ้ยเอ้ยไม่ได้มีโล่ด้วยเออตาย อืมโอเคมันจะต้องมาบุกหมู่บ้านบุ๋มอีกแน่ๆเลยแล้วมันอี รู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่อ้ายนิดเดียว เข้ามา ไม่เข้าอ่ะฮัลโหล หนูลูกฮะ คืออะไร เออเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย โอเค งั้นขอไปนอนก่อนแล้วกันนะ กรงที่เราทำไว้บดีตรงไหนหนู โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เข้ามาข้างใน แต่อีกตัวหนึ่งเป็นไรก่อนลูกกลับไปหาฝูงเหรอวัวธรรมดาอยากเข้ามาด้วยเหรอลูกเอาจริงวัวธรรมดาล่อง่ายกว่าวัวไบซันเยอะค่ะ อืมเอาไปให้หมดเลยอืมดีจริงๆเข้ามานี่ให้หมดมา ตัวอื่นก็ไม่เป็นไร อืมคิดจะเดินเข้าก็เดินเข้าเลยโอ้ อย่างนี้เลยเนาะ กรงวัวไบซันของบุ๋มก็จะประมาณนี้ซึ่ง <laughs> มันอาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ว่า โอเคแล้วที่ตอนนี้วัวไบซันของเราก็อยู่ในกรงทั้งสองตัวแล้วนะคะก็จะเป็นกรงที่ดูปะแล่มปะแล่มหน่อยนิดนึงไม่ค่อยเสมอกันนะคะเพราะว่าระดับของพื้นที่มันไม่เท่ากันนั่นเองนะก็เลย เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะคะอันนี้บุ๋มอยากทำอะไรง่ายๆบ้างอะ โอ้ยได้แล้วโอ้ ทำกรงนกโอเค very good จบบุ๋มก็ได้คิดปิ๊งไอเดียออกมาเมื่อสักครู่เลยเราจะใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นสื่อช่วยนะคะบุ๋มจะทำรั้วไม้ใช่บุ๋มต้องทำรั้วไม้เยอะๆก่อนเลยขั้นแรก ปึ๊บมีรั้วไม้แล้วก็ตามด้วยสแลบจำนวนมากเหมือนกันค่ะ มันจะเป็น feel แบบกรงแบบอืม แต่เป็นเวอร์ชั่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนรอดู มีทั้ง slab โอ้ยทำ slab ไม่ได้ลืม บันไดเหรอมันจะได้ไหมอ่ะ ถ้าเป็นไม้อื่นล่ะ บุ๋มน่าจะมีไม้อื่นที่พอทำได้นะไม้ขาวก็ได้ <laughs> ไม่อยากแบบว่าให้มันไม่ไม่ใช่อ่ะมันต้องใช่สิ เอ่อไม้อันนี้มีเมเปิล slab โอ้ไม้เมเปิลช่วยเราได้อืม slab น่าจะเพียงพอแล้วก็ข้างล่างก็โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่บุ๋มอยากได้ไม้เมเปิลเพิ่มเอาไปทำบันไดอ่ะกรงนกเนี่ยจะทำไม่ยากนะคะแต่ว่าบุ๋มจะไปหาเพื่อนน้องมาจากไหนแค่นั้นเอง <laughs> น้อง แล้วน้องมาอยู่ตัวเดียวเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง แต่มันจะทำได้ไหมที่บุ๋มอยากทำเนี่ยฟืบฟืบอ่า อันเมื่อกี้แค่ mark ไว้นะคะ อืมโอเค บุ๋มก็ได้แบบที่ต้องการขึ้นมาแล้วนะคะต่อไปเราจะวางสิ่งนี้รอบๆนะคะทุกคน ไป <laughs> พอไหมเนี่ย ปึ๊บ จริงๆก็อยากให้มันดูแบบดูได้ทุกด้านนะแต่ถ้าอย่างนั้นมันจะได้เหรอ ถ้าเราเอานี้มาอย่างนี้ล่ะ อือฮึแล้วก็เสริมด้วยน้องสแลบ โอเค พอไหมเนี่ยไม่น่าพอแล้วเนี่ยอืมปล่อยถือไว้ก่อน <laughs> บุ๋มก็ไม่ถือตั้งแต่แรกทุกคนบอกเซอร์ไพรส์ด้วยการใส่หินเข้าไปข้างใน ทำเป็นเหมือนอะไรสักอย่างโดนห้อยลงมา <laughs> ทุกคนพอนึกภาพออกไหมคะ แต่มันจะดูงงๆหน่อยนั่นแหละ อืม แต่ก็ feel ประมาณนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ล้อมไว้หมดเลย ไม่น่าพอนะ ถ้าจะล้อมจริงๆเนี่ย บุ๋มจะแอบทำทางเข้าคนดูแลไว้ตรงนี้แล้วกัน มันต้องมีสักหน่อย นี่ แล้วก็เดินเข้าตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ซึ่งโต๊ะคราฟบุ๋มอยู่ไหน ทำประตูด่วนๆ เราทำประตูมาใส่เลย เย่ นี่ กรงนี้ easy มากนะคะ เดี๋ยวแบบว่าบุ๋มมี ทำ อุ๊ย บุ๋มทำได้ โอ้ แป๊บนึง แล้วบุ๋มไม่เอานี้มาด้วยอ่ะ อ่า บุ๋มมีทอสไง แล้วบุ๋มก็ทำเป็นไฟ อุ้ย กรงน้องตัวนี้ทำง่ายเวอร์ โอเค แล้วบุ๋มก็จะปักอันนี้ลงไป เอ่อ ใส่รั้วสักหน่อย ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตบุ๋มก็จะเอาพวกต้นไม้เล็กๆมาประดับด้วยนะคะ น้องก็จะอยู่ในแบบน่ารักขึ้น แล้วก็อาจจะมีแบบพวกสครับพวกอะไรมาไว้ข้างใน เออ แล้วบุ๋มก็อยากทำเป็นกิ่งไม้น่ารักน่ารักไว้ด้วยนะคะ ซึ่งมันปักมันเลยไม่ได้ โอ้ ได้นี่ไง เออ นี่ แล้วก็ทำเป็นกิ่งไม้ไว้ให้น้องๆเกาะ แต่ไม่รู้จะเกาะหรือเปล่านะ ซอโร่ น้องมาแค่ตัวเดียวประเด็นอะ หยิบไงก่อน อ้าย ไม่ได้ อุ้ยเข้าได้ โอเค และนี่ก็คือบ้านของหนูนะลูกนะ ต้องเป็นไม้สีสีแน่เลย <laughs> เฮ้ย มาตามมาด้วย ลืมกดนอน <laughs> โถลูก มันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ เย่ ได้มาแล้ว โอเค นั่งก่อนนะลูก เดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปอยู่บ้าน กรงที่บุ๋มชอบที่สุดในตอนนี้กลับเป็นกรงนกนะคะ เพราะว่าบุ๋มสร้างแบบ feel ปล่อยจอยไม่คิดอะไร <laughs> แล้วน้องออกมาดูดี น่ารักอ่ะ อ่ะ แล้วนกบุ๋มจะตามมาไหมเนี่ย เดี๋ยวคงมาแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามาบางตรงนี้ให้เรียบร้อย อ่ะ ปึ๊บ อืมฮึ บุ๋มมีบ้านนก วางไว้ตรงไหนตรงนี้ได้ไหมอี มีบ้านให้ วางสลับสักหน่อย เย่ เก่งมาก นั่งลง <laughs> กว่าบุ๋มจะทำสำเร็จ ได้มาแล้ว และนี่ก็คือกรงนกของเรา เอ้ย น่ารัก ก็จะเห็นว่าบุ๋มทำเป็นสองกรงนะคะ ก็คือมีกรงนกกรงหนึ่งฝั่งนี้ แล้วก็กรงของวัวไบซัน ซึ่งอาจจะมีน้องวัวปกติปนมาบ้าง ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าทำตามสัญญา ห่างหายไปนานก็ต้องมาทำสองกรงให้คุ้มๆกันสักหน่อย โอเค สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ และเดี๋ยวตอนหน้าบุ๋มจะมาเลี้ยงอะไรต่อเนี่ย ก็มารอลุ้นกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้